เสียงฝนโปรยลงมาในคืนหนึ่ง นิดา นักศึกษาสาวที่เพิ่งย้ายเข้าหอพักราคาถูกแถวย่านชานเมือง เดินกลับถึงห้องเวลาเกือบเที่ยงคืน หอพักแห่งนี้ดูเก่าและเงียบผิดปกติ ทั้งตึกมืดสนิท มีเพียงแสงไฟกระพริบจากปลายทางเดิน เธอเปิดประตูเข้าห้อง สี่ศูนย์สี่ ซึ่งเจ้าของหอเตือนก่อนย้ายเข้าเพียงสั้นๆว่า อย่าเปิดประตูให้ใคร ถ้าได้ยินเสียงเคาะตอนดึกนะ นิดาคิดว่าเป็นคำพูดขำๆจึงไม่ใส่ใจนัก เมื่อเวลาผ่านไปจนใกล้ตีหนึ่ง เธอนั่งอ่านหนังสืออยู่ อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูห้องเบาๆ ช้าๆ คล้ายมีใครยืนอยู่ข้างนอก นิดาเดินไปดูผ่านช่องตาแมวแต่ไม่เห็นใครเลย เดินไปเปิดประตู ทางเดินว่างเปล่า เธอส่ายหัว คิดว่าอาจเป็นเพื่อนห้องข้างๆแกล้งเล่น แต่พอกลับมาที่โต๊ะเรียน เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ดังถี่ขึ้น หัวใจเธอเต้นแรง ไม่กล้าเปิดประตูอีก เลยเงี่ยหูฟังดีๆ แล้วเหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบลอดเข้ามา เปิดสิ หนาวเหลือเกิน เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงแผ่วๆ คล้ายคนทรมาน นิดาตัดสินใจหันกลับไปที่ประตูอีกครั้ง คราวนี้ช่องตาแมวไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นดวงตาแดงก่ำจ้องกลับเข้ามาจากด้านนอก นิดาผงะ ถอยกลืนหงายหลัง เสียงเคาะกลายเป็นการทุบอย่างรุนแรง พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวน เปิดสิ คืนห้องฉันมา ไฟในห้องกระพริบกระพริบ แล้วก็ดับลงทันที ความมืดปกคลุมทั้งห้อง เหลือเพียงเสียงหายใจแรงของบางสิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่ข้างนอกอีกต่อไป รุ่งเช้าแม่บ้านของหอพักมาเคาะเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เมื่อไขกุญแจเข้ามาห้อง สี่ศูนย์สี่ กลับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยการพักอาศัย มีเพียงกระจกที่เขียนลายมือสั้นๆว่า อย่าเปิดประตูให้ใคร ไม่งั้นจะไม่มีวันได้ออกไปอีก